ไม่เหมือนใครแล้วไม่ใครเหมือน ฝันบ่แม่ คือมัก
ใบเดียวเบิ่น
สองใบแม่ สิเอาหยังมาไก่เนาะ12 ล้านเนาะ
มาแต่ไสค่ะแม่ มาแต่ไสก่อน
มาแต่ใส่
บ่ได้ยิน
บ้านดุงนี่แหละ
อ๋อบ้านดุงเฮา แม่เพิ่นมาแต่บ้าน
เอาเดี๋ยวไป จัด อามาเด้อค่ะนะ
ครับก็ มาชมบรรยากาศไปนำกันครับ คนกำลังไหลเข้ามาครับเรื่อยๆบ่ขาดสายเนาะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับ คนก็กำลังไหลเข้ามาเนาะครับเนาะ มักตัวใดครับหาเลยหาเลย ครับคนก็
ใหญ่เพิ่นมานั่ง
หลั่งไหลเข้ามา
เอามื้อนี้ยังมาเจอกันอีกที่นี่
จ้า
ก็เจอสิคะ ไปไหนก็เจอกันทุกวัน
ทยอยเข้ามาครับเรื่อยๆก็รอชมบรรยากาศไปนำกันครับเนาะ
ยิ่งกว่านักร้อง มากับหลาน หมวกสงสัยอยู่รถ เอามาเลยเด้
ผู้ใดอยากเดินทางมาก็เชิญมาได้เด้อครับเด้อปู่ทองมาครับดอนปู่ตาครับ ผู้ใดอยากมาได้เหรียญบูชาเหรียญนำเพิ่นร่วมสร้างนำเพิ่นก็
นั่งรถนั่งนี่ล่ะ
เชิญครับ
หน่อยมันสิบ่มีหมอง
คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ หลั่งไหลเข้าไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นคณะกลองยาวนะครับเนาะ
ยืนได้นั่งออกมายืนได้นั่งไปนั่ง
นั่งไปนั่งคือว่า
ผู้มีเก้าอี้นั่งรถ ยืนผู้มีเก้าอี้
เพิ่นอยากม่วน ปู่เพิ่นอยากม่วน คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ หลั่งไหลเข้าไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็เป็นคณะกลองยาวเนาะครับเนาะคนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ
ประกาศบอก ทุกเทื่อ ทุกเทื่อ เพิ่นบอกเองแล้ว เพิ่นบอกอีกทีนึง เพิ่นว่านั่นน่ะ เพิ่นเขียนป้ายอยู่ประกาศบอก
หลั่งไหลเข้าไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็เป็นคณะกลองยาวเนาะครับเนาะ
ทุกเทื่อ ทุกเทื่อ เพิ่นบอกเองแล้ว เพิ่นบอกอีกทีนึง เพิ่นว่านั่นน่ะ เพิ่นเขียนป้ายอยู่
<laughs> ปูเพิ่นม่วนครับ ปูล่ำแล้วครับ เต้ยเอาเต้ย ม่วนไปนำกันกับปูครับ ปูเพิ่นมักคักหลาย ก็ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะเอาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะครับเนาะ มาชมบารมีนำปู่ มาขอพรขอบารมีนำปู่เนาะครับเนาะ ดอนปู่ตาเด้อครับเด้อดอนปู่ตา ครับ ตอนนี้ก็ แม่ร่างทรงเพิ่นก็ กำลังรำเนาะครับเนาะ กำลังฟ้อน สมครับสมเพิ่นว่าเพิ่นมักม่วนครับเนาะ
เป็นไหนกูนี่ เป็นแต่อยู่บ่ เดี๋ยวมาทางหลังดู
ครับได้มาแล้วครับผม คุ้มค่ากับการรอคอยครับ แตกมาแล้ว 941 ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ ดอนปู่ตา 3 ตัวบน 941 ล่าง 98 ตัวเดิมครับผม เอาใครที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้มีโชคมีชัยไปด้วยกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องมหาเฮงม่วนชื่น ครับ ขอบคุณครับ อัดหนักๆครับ 941 อย่าลืมอย่าพลาด ขอบคุณครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ 941 ล่าง 98 สวัสดีครับ